สวัสดีครับผม วันนี้ผมช่อง Songpol x bar กับในรายการขายไปเรื่อยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมีที่แปลงสวยอีกแล้วนะครับผม ขนาด สิบสี่ ไร่นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะครับ พื้นที่ตรงนี้สูงนะครับ น้ำไม่ท่วม ทำนาได้ทั้งปีเลยหรือว่าจะปลูกอ้อยก็ได้นะครับ หรือพี่ๆท่านใดอยากจะปลูกสิ่งก่อสร้างนะครับ น้ำประปาไฟผ่านนะครับอย่างนี้นะครับ เป็นที่โล่งขนาด สิบสี่ ไร่ เป็นทรงรูปตัว L นะครับ ที่ตรงนี้นะครับ เป็นที่โล่ง เหมาะสำหรับปลูกข้าว ปลูกอ้อย หรือว่าปลูกพืชผลทางเกษตรก็ได้นะครับ เพราะว่าที่ข้างๆนะครับ ติดคลองส่งน้ำนะครับ สามารถสูบน้ำมาใช้ได้ทั้งปีเลยนะครับผม แล้วที่สำคัญนะครับ ที่ผืนนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ อยู่ตำบลบ่อสุพรรณ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ตรงนี้จะเป็นเขตติดต่อระหว่างกาญจนบุรี นครปฐม และก็สุพรรณนะครับ ถ้าเราขับไป สิบ นาทีเนี่ยครับ ก็จะถึงกาญจนบุรีแล้ว หรือว่าถ้าเราจะไปนครปฐม มอเกษตร ก็แค่ ยี่สิบ นาทีเองครับ เราขายเพียงไร่ละ สามแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ ในสำหรับราคาแถวนี้นะครับ ที่ตรงนี้ถือว่าไม่แพงนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียด ไลน์ แอด แล้วก็เบอร์โทรไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับผม ถ้าเกิดมีที่แปลงไหนสวยๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องน้องใหม่อย่างผมด้วยนะครับผม ส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ